เอาละครับเพื่อนๆก็กราบสวัสดีเพื่อนอีกครั้งนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง TPGM Channel เช่นเคยนะครับ วันนี้แอดแบงค์ขอมาพูดเรื่องการย้ายออฟใน The Ragnarok ก่อนดีกว่านะครับนะ ก็ การย้ายออฟนะครับก็ง่ายๆเลยนะครับ ให้เราเข้ามาตรงที่ตรงนี้นะครับ ไปตรงที่ Equipment จากนั้นมาตรงที่ Upgrade ตรงนี้ นี่นะครับ การย้ายออฟนะครับไม่สามารถย้ายออฟที่เลเวลต่ำกว่ามาสูงกว่าได้นะครับ เข้าใจความหมายไหมสมมติคุณมีอุปกรณ์เลเวล60 คุณไม่สามารถย้ายออฟต่ำกว่านั้นลงมาได้นะครับ สมมติโล่ผมเวล40นะครับ คุณสามารถย้ายออฟจาก 40 ขึ้นมา 60 ได้ คุณสามารถย้ายออฟ20 ขึ้นมา 60 ได้ แต่คุณไม่สามารถ ย้ายออฟที่เลเวลต่ำกว่าอุปกรณ์ที่คุณจะย้ายได้ เข้าใจความหมายไหมสมมติเนี่ยอ่ะ มันยังไงครับแอดแบงค์เนี่ยสมมติถ้าคุณมีอุปกรณ์ 40 นะครับ คุณไม่สามารถใส่ของ 60 ได้เห็นไหม คุณต้องมีเลเวลที่สูงกว่า หรือว่าเลเวลที่ ทัดเทียมกันเท่านั้นคุณถึงจะย้ายออฟได้การย้ายออฟตอนนี้เท่าที่ผมเห็นนะครับ มีแค่3ออฟเท่านั้นที่เราย้ายได้นะครับ ตรงนี้เนาะแล้วก็ อุปกรณ์ที่จะย้ายออฟได้ต้องเป็นอาวุธระดับ mythic หรือว่าอาวุธสีแดงเท่านั้นนะครับ ถึงจะย้ายได้นะครับ ความเสี่ยง ในการย้ายออฟนะครับ ความเสี่ยงในการย้ายออฟนะ ผมจะบอกไว้เลยเรื่องนี้สำคัญนะครับ สมมุติผมอยากได้ตัวในส่วนของ Ghost นะครับ เพิ่ม damage ธาตุ Ghost นะ แล้วผมอยากเสริมออฟเข้าไปอีก สมมติอ่ะเนี่ย ไอการย้ายออฟแรกทุกคนเข้าใจยังอ่ะสมมติเดี๋ยวผมจะย้ายออฟแรกให้ดูอ่ะสมมติผมอยากได้ออฟแรกใช่ไหม ผมอยากได้ออฟแรก ผมก็ต้องหาชุดที่ อันไหนก็ได้เดี๋ยวผมหาสักอันหนึ่งเดี๋ยวผมมาก่อนนะครับ ลด damage ธาตุ Ghost อันนี้ก็ได้อะ ถ้าผมเอาอุปกรณ์ตรงนี้นะครับ ย้ายขึ้นไปข้างบนนะครับดูให้ดีนะ เราจะย้ายจากอุปกรณ์ล่างขึ้นไปข้างบนนะครับ แล้ววัตถุดิบจะหายไปด้วย แล้วออฟก็จะหายไปด้วยนะครับ โอกาสในการย้ายออฟตรงนี้นะครับ มีโอกาสที่ออฟตรงนี้จะแทนที่ออฟตรงนี้ด้วย เข้าใจความหมายไหมมันจะย้ายจากข้างล่างขึ้นไปข้างบน มีโอกาสที่ออฟข้างล่างจะขึ้นไปแทนที่ตรงนี้ หรือว่ามีโอกาสที่ออฟตรงนี้มันจะขึ้นมาเป็นออฟ2นะครับ หรือว่ามีโอกาสที่มันจะขึ้นไปเป็นออฟ3เหมือนกัน มันแล้วแต่ดวงนะครับ มันแล้วแต่ดวงนะอ่ะผมจะกดล็อก อันนี้คือโชคดีหน่อยนะครับ มันมีโอกาสอ่ะมันมีโอกาสที่เราจะ ทับออฟเดิม ได้ออฟเพิ่ม ได้ออฟ2เพิ่ม ได้ออฟ3เพิ่มนะครับ อันนั้นก็คือความเสี่ยงนะ โอเคนะครับ เมื่อกี้เราย้ายออฟแรกให้ดูไปแล้ว สมมติผมอยากได้3ออฟผมต้องทำยังไงครับไอ้แบงค์แน่นอนครับ มาตรงที่กดที่ตรงเดิมนะครับ แล้วก็หาธาตุที่เราต้องการ สมมติอยากได้อันนี้แล้วกัน เนี่ยเพิ่มธาตุ Holy นะครับ ถ้าเราจะสุ่ม3ออฟมีโอกาสที่ออฟนี้จะแทนที่1ใน2นี้ด้วยนะครับ มีโอกาสที่จะแทนที่ด้วยนะ หรือว่ามีโอกาสที่เราจะได้3ออฟนะครับ อันนี้คือแล้วแต่ดวงเลยนะ แต่ถ้าเราล็อกออฟแรกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอะไรที่ถ้าใครอยากได้การันตีเนาะก็สุ่มเอา หรือว่าถ้าใครไม่มีดวงเลยนะครับ ก็สามารถกดฟิวชั่นแล้วไปสุ่มเอาก็ได้นะครับ แต่ผมบอกไว้ก่อนนะว่ามันมีโอกาสที่จะทับออฟอันเก่าด้วยนะครับ ผมจะลองทับให้ดูเลย อ่ะอันนี้คือโชคดีจัดนะครับโชคดีจัดที่ออฟ3มันเด้งขึ้นมานะครับถ้าใครดวงซวยมันก็อาจจะทับเพิ่ม damage ghost หรือว่าเพิ่ม SP ไปนะครับอันนี้คือเราโชคดีก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการย้ายออฟนะครับผมว่าเข้าใจง่ายเนาะก็คือย้ายได้แต่ออฟแดงการย้ายออฟถ้าเราไม่ล็อกสมุดนะครับมันมีโอกาสที่จะพลาดด้วยนะครับสมุดตรงนี้สามารถหาได้ใน Gold Treasury หรือว่า Guild Shop นะครับเนี่ยมันมีอยู่นะครับเนี่ยอันเนี้ยนะครับนะ เนี่ยเราสามารถย้ายได้ง่ายๆเลยราคาไม่แรงนะเนี่ยราคาไม่แรงนะครับเราสามารถซื้อได้เห็นไหมครับเราสามารถซื้อได้รายวันเลยก็แนะนำให้ซื้อไว้รายวันดีกว่านะครับมันก็จะดีกว่าเผื่อใครอยากย้ายออฟนู่นนี่นั่นนะครับมันก็จะคุ้มกว่าก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับสำหรับไกด์การย้ายออฟนะครับจะย้ายออฟอะไรก็ดูดีๆเนาะบางคนแบบได้ rate ดีๆนี่มี rate สูงสุดบอกด้วยนะนี่เห็นไหมครับว่าเรามี rate อะไรนะครับจะได้ดูไงว่า rate สูงสุดที่เราต้องการอ่ะคือ rate ไหนนะครับหรือว่าหลายคนไม่รู้ว่า อาชีพที่คุณเล่นนะครับต้องเอา status อะไรบ้างเอาออฟอะไรบ้างก็กดดูตรงที่ rank ตรงนี้นะครับเนี่ยแล้วกดดูเนี่ยคุณเป็นอาชีพอะไร Acolyte Merchant Thief Swordsman อะไรเนี่ยนะครับ Mage นะครับหรือว่าจะเป็น Archer ก็กดดูได้นะครับถ้าปกติถ้าเป็นสาย Acolyte สาย Holy Light ก็จะหาพวกแบบสายแบบเพิ่ม Holy อะไรพวกเนี้ยหรือไม่ก็หาพวก cri damage ต้าน cri อะไรพวกเนี้ยนะครับที่เป็นในส่วนสำคัญเนาะก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับสำหรับการย้ายออฟนะครับถ้าเพื่อนชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่อง TPGM Channel ด้วยนะครับอ้าวเกือบลืมไปนะครับเราสามารถ ลง dungeon นะครับทีมกับ dungeon รายวันเพื่อเป็นการหาออฟมา โยกได้นะครับนะไปแล้วไปแล้วบ๊ายบายนะครับ